ปืน Glock หนึ่งในปืนพกที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกเกิดขึ้นมาได้อย่างไร แกสตัน Glock นักธุรกิจและวิศวกรชาวออสเตรีย ก่อตั้งบริษัท Glock ในปี หนึ่งเก้าหกสาม เริ่มต้นการผลิตผลิตภัณฑ์ทางทหารชิ้นแรก ด้วยการพัฒนาสายการผลิตมีด ปลอกระเบิด และสายกระสุนปืนกล กระทั่งในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ปืนพกกึ่งอัตโนมัติของ Glock ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของกองทัพออสเตรีย Glock ได้ออกแบบปืนพกของเขาให้มีตัวป้องกันภายใน สาม ตัว ได้แก่ไกปืน เข็มแทงชนวน และตัวกันตก เพื่อให้แน่ใจว่าปืนพกจะทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่มี safety ที่ดีที่สุด เพื่อป้องกันปืนลั่นโดยไม่ได้ตั้งใจ นอกจากนี้เพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของกองทัพ เขายังเพิ่มความจุแมกกาซีน ใช้วัสดุน้ำหนักเบา และออกแบบปืนให้มีชิ้นส่วนน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อลดความซับซ้อนในการบำรุงรักษา ซึ่งจนถึงทุกวันนี้ปืน Glock ทำมาจากชิ้นส่วนเฉลี่ยเพียงแค่ สามสิบห้า ชิ้น ซึ่งน้อยกว่าปืนพกอื่นในตลาดอย่างมาก และกลายเป็นปืนพกที่ปฏิวัติตลาดปืนอย่างแท้จริง